สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิวส่งงานนะครับผมชามรีโมทนะครับผม ตัวนี้เป็นงานสามเมตรนะครับผมกดเป็นหกเป็นเอี่ยวนะครับผมก็ได้อยู่ราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ใส่แม่เหล็กแรงนะครับผมเพราะว่าถ้ามันแรงเกินไปเนี่ยมันจะหยุดปุ๊บไม่ไม่ธรรมชาตินะครับผมผมเน้นให้มันเป็นธรรมชาตินะครับผมเปอร์เซ็นต์เราได้เปรียบนะครับนะครับกดเป็นเอี่ยวนะครับผม กดเป็นหกนะครับ เอี่ยวนะครับแต่ถ้าเราลงงานสามเมตรเนี่ยก็คือ A เนี่ยจะไปทางเปอร์เซ็นต์ทางดินนะครับผม B เป็นทางฟ้านะครับผมแล้วกด A นะครับอยู่จังดูจังหวะโยนนะครับถ้าอยู่ได้กลางจานแล้วค่อยกดนะครับผม นะครับเปอร์เซ็นต์เป็นดินนะครับผมกด A นะครับ ถ้าเล่นแบบว่าเราแผลไม่แตกนะครับค่อยๆเล่นนะครับผมเดี๋ยวกด B นะครับทางฟ้านะครับผม อ่าอันนี้หลุดนะครับผม ก็คือลูกมันไม่ค่อยดิ้นนะครับผม มันดิ้นประมาณนี้นะครับผมนะฮะหกหกห้านะครับ นะฮะ อย่างน้อยเรายืนหกยืนเอี่ยวครับผม อ่าเปิดนี้เข้าเป๋าหกนะครับ กด A นะครับผมเป็นทางดินนะครับทางเอี่ยวนะครับผม อ่าเอี่ยวเอี่ยวสี่เปิดนี้หลุดนะครับเตะไปเม็ดหนึ่งนะครับผม อ่าก็ดินนะครับผมสองสองสาม อันนี้มาเม็ดเดียวนะครับเดี่ยว ดูจังหวะการโยนนะครับผม นะฮะ นะครับเอี่ยวเอี่ยวสามก็ดินนะครับผม ถ้าจังหวะพร้อมๆก็เป็นเป๋าเอี่ยวได้นะครับผม แต่ว่าจะยากนะเพราะว่าลงสามเม็ดเนี่ยลูกมันจะเตะกันนะครับผม นะฮะหนึ่งสองสามนะครับดินนะครับผม อันนี้หลุดนะครับ เดี๋ยวผมให้รูปประกอบไปอีกสองชุดนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับผมตอนนี้ก็เทสงานให้ลูกค้าก่อนก็ไม่น่าจะน่าจะพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเทสระบบอีกสักวันหนึ่งนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับผม ขอบคุณครับ